เรื่องต่อมาค่ะมาดูในส่วนของในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ของเรากันบ้างค่ะจริงๆเมื่อวานนี้เราก็ได้พูดกันไปบ้างแล้วนะคะคุณผู้ฟังก็คืองานลมหายใจของแผ่นดินนั่นเองนะคะซึ่งต้องบอกว่าบุรีรัมย์ของเราเนี่ยเปิดฉากได้อย่างสวยงามเลยทีเดียวค่ะกับงานมิวสิคัลลมหายใจของแผ่นดินสุดงดงามยิ่งใหญ่อลังการสมพระเกียรติค่ะซึ่งจังหวัดบุรีรัมย์ของเราต้องบอกว่าสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่กันอีกครั้งหนึ่งนะคะกับงาน ลมหายใจของแผ่นดิน กิจกรรมเทิดพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว6รอบ72พรรษา28กรกฎาคม2567โดยวันแรกเนี่ยมีผู้เข้าร่วมงานกว่า 30,000 คนสวมใส่เสื้อสีเหลืองร่วมกิจกรรมที่สุดงดงามตระการตาเนืองแน่นเต็มพื้นที่ด้านหน้าสนามฟุตบอลช้างอารีนาเพื่อร่วมกันแสดงให้เห็นถึงพลังความสามัคคีแล้วก็ความสามารถของคนบุรีรัมย์ตลอดถึงหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาชนที่ร่วมกันจัดงานขึ้นอย่างยิ่งใหญ่สมพระเกียรติที่สุดเท่าที่เคยมีมานะคะด้านของนายเนวินชิดชอบประธานบริหารสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็ได้เปิดเผยนะคะว่างานลมหายใจของแผ่นดินถ่ายทอดความรักความสามัคคีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ของคนบุรีรัมย์เนื่องในโอกาสวันมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่ง เป็นลมหายใจของแผ่นดินนะคะผู้ที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่งใหญ่ต่อประชาชนชาวไทยจัดขึ้นระหว่างวันที่ 18-30 กรกฎาคม 2567 เข้าร่วมงานฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายตลอด 3 วันคาดว่ามีผู้ร่วมงานมากกว่าแสนคนนะคะวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะใครที่อยากจะไปก็ไปกันได้นะคะทางด้านของนายนฤชาโคสะศรีวิไลค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ก็ได้บอกนะคะว่าการแสดงในครั้งนี้เนี่ยแสดงให้เห็นถึงพลังความสามัคคีและความสามารถของลูกหลานชาวจังหวัดบุรีรัมย์ตลอดถึงภาครัฐเอกชนภาคประชาชนที่ร่วมกันจัดงานได้อย่างยิ่งใหญ่ที่สุดเลยเท่าที่เคยมีมาหลังจากเปิดลงทะเบียนผ่านช่องทางออนไลน์เนี่ยมียอดของผู้จองเข้ามาวันละ 30,000 คนเต็มทุกที่นั่งเลยนะคะจึงได้มีการจัดเสริม เก้าอี้นะคะเพื่อรองรับพี่น้องประชาชนที่ลงทะเบียนไม่ทันหรือว่าบางส่วนที่ walk in เดินเข้ามาในงานก็สามารถร่วมกิจกรรมได้โดยบรรยากาศการจัดกิจกรรมเนี่ยก็จะมีการแสดงเทิดพระเกียรติลมหายใจของแผ่นดินในครั้งนี้เป็นการแรปด้านหน้าสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะคะให้เป็นพื้นที่สีขาวเพื่อให้กลายเป็นจอขนาดยักษ์ฉายภาพด้วยเทคโนโลยี 3D Mapping นะคะมีนักแสดงแล้วก็นักดนตรีลูกหลานชาวจังหวัดบุรีรัมย์ของเรากว่า 200 คนร่วมบรรเลงดนตรีเป็นวงออเคสตราขนาดใหญ่ที่ผสมผสานเรื่องดนตรีสากลแล้วก็อีสานใต้รวมแล้วกว่า 120 ชิ้นนะคะโดยมีการเปิดตัวการแสดงการนำเข้าด้วยภาพ 3D Mapping สถานที่ท่องเที่ยวและของดีบุรีรัมย์ไม่ว่าจะเป็นปราสาทหินพนมรุ้งลูกชิ้นยืนกินกุ้งจอมประโคนชัยผ้าไหมบุรีรัมย์รวมถึงภาพวาดระบายสีน้ำขออภัยรูปหมายถึง รวมถึง ภาพวาดระบายสีเฉลิมพระเกียรตินะคะที่น้องๆเนี่ยได้มีการ ประกวดวาดภาพกันมาก็นำมาฉายด้วยจากนั้นก็เป็นการแสดงมิวสิคัลลมหายใจของแผ่นดินที่เล่าเรื่องราวละครของลุงหมงนะคะที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้จากโครงการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานนะคะ ทรงพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เพื่อที่จะช่วยเหลือประสบนิกรที่อยู่ใต้ร่มโพธิสมภารโดยลุงหมงเนี่ยได้เล่าให้กับ ลูกหลานสาวนะคะที่พาเพื่อนมาเยี่ยมได้รับรู้ทำให้ผู้ที่มาร่วมงานได้เห็นถึงพระราชกรณียกิจนานับประการที่พระองค์ท่านเสียสละเพื่อพระสงฆ์นิกรชาวไทยโดยหลังจากจบโชว์มิวสิคัลแล้วก็ยังมีการแสดงพลุเฉลิมพระเกียรติสุดยิ่งใหญ่ที่สร้างความประทับใจกับผู้ที่มาร่วมงานเป็นอย่างมากเลยนะคะฉะนั้นก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยวค่ะที่มาร่วมงานนะคะร่วมกิจกรรมนะคะก็ ให้สามารถที่จะ ไปลงทะเบียนนะคะลงทะเบียนชมงานในครั้งนี้ได้นะคะคุณผู้ฟังซึ่งก็ นอกจากจะได้เห็นความสวยงามที่สมพระเกียรติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วนะคะก็ผ่านเรื่องราวในตัวละครการแสดงของมิวสิคัลลมหายใจของแผ่นดินในครั้งนี้ซึ่งก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะจัดขึ้นที่บริเวณสนามฟุตบอลช้างอารีนาจังหวัดบุรีรัมย์ตั้งแต่ช่วงเวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปโดยผู้ที่มาร่วมกิจกรรมจะได้รับของที่ระลึกทรงคุณค่านะคะเป็นเหรียญกระสาบที่ระลึก72พรรษารัชกาลที่10กลับบ้านไปด้วยค่ะฉะนั้นก็เชิญชวนนะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะยังไม่เคยได้ไปร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้ไปกันได้นะคะคุณผู้ฟังอยากจะเชิญชวนให้ไปกันเมื่อเราไปถึงเนาะเราถือบัตรไปเนี่ยเราก็ไปแลกอันดับแรกเลยนะคะไปแลกเหรียญกระสาบก่อนนะคะเหรียญที่ระลึกนะคะหลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็ ไปรับประทานอาหารกันก่อนค่ะก่อนที่จะถึงเวลาเนาะไปใช้บัตรเนี่ยหางบัตรเนี่ยหลังจากที่ไปรับเหรียญแล้วเนี่ยก็ไปเป็นคูปองอาหารนะคะไปรับประทานอาหารกันได้นะคะในอีกโซนหนึ่งนะคะที่มีการจัดอาหารไปให้หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มา เข้าพื้นที่ที่จะนั่งชมการแสดงนะคะก็ดูให้ดีๆว่าเรานั่งอยู่พื้นที่ไหนโซนไหนนะคะก็จะได้เห็นในเรื่องของการแสดง อย่างยิ่งใหญ่อลังการเลยเมื่อวานนี้เนี่ยมีฝนตกนะคะแต่ว่าพี่น้องของเราก็ไม่ย่อท้อในการที่จะเดินทางไปนะคะแต่ว่าการแสดงด้านหน้าเนี่ยไม่ได้แสดงแต่ว่านำไปแสดงอยู่เห็นภาพเมื่อวานนี้เนี่ยน่าจะนำไปแสดงอยู่ในสนามนะคะสนามฟุตบอลนะคะสนามช้างอารีนานั่นเองนะคะก็ใครที่ยังไม่ได้ไปนะวันนี้นะเดี๋ยวมารอลุ้นกันถ้าไม่มีฝนตกก็เป็นโอกาสดีอีกหนึ่งวันที่จะได้ชมการแสดงนั่นเองนะคะแล้วก็ยังคงอยู่ใน เรื่องราวของ งานเฉลิมพระเกียรตินะคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะนั่นก็คืองานลมหายใจของแผ่นดินนะคะในจังหวัดบุรีรัมย์เราจัดขึ้นซึ่งก็ยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมที่อยู่ภายในงานนะคะคุณผู้ฟังซึ่งต้องบอกว่าบรรยากาศเนี่ยก็เต็มไปด้วยความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณค่ะซึ่งนักท่องเที่ยวนะคะซาบซึ้งในพระราชกรณียกิจพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะก็ขอร่วมบริจาคโลหิตนะคะทำความดีถวายในงานลมหายใจของแผ่นดินจังหวัดบุรีรัมย์ของเราด้วยนะคะซึ่งเมื่อวานนี้ที่ผ่านมาค่ะบรรยากาศการรับบริจาคโลหิตที่บริเวณสนามช้างอารีนาตำบลอีสานอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ตามโครงการบริจาคโลหิตส่งต่อลมหายใจให้กับผู้ป่วยจำนวน720ยูนิตต่อวันรวมแล้วเนี่ย 7,200 ยูนิตภายใต้งานลมหายใจของแผ่นดินเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ที่ชาวจังหวัดบุรีรัมย์ของเราร่วมใจกันจัดขึ้นเพื่อที่จะแสดงออกถึงความจงรักภักดีนะคะแล้วก็น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทยทั้งยังเป็นไปด้วยความ คึกคักต่อเนื่องนะคะเป็นวันแรกผู้ที่เดินทางมาบริจาคทั้งสิ้นเนี่ย มีจำนวนมากถึง961รายค่ะแต่ว่าผู้ที่มีความพร้อมทางร่างกายสมบูรณ์สามารถบริจาคได้เนี่ยมีอยู่ที่682รายโดยในวันนี้นะส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นการจองนะคะจองคิวบริจาคล่วงหน้านะคะเพื่อความสะดวกสบายในการไม่ต้องใช้เวลารอในการ รอรอบบริจาคนานๆนั่นเองเมื่อเราลงเวลาไปแล้วเนี่ยไปถึงก็สามารถเข้ารับบริการกันได้เลยค่ะโดยหนึ่งในนักท่องเที่ยวที่มาร่วมบริจาคในครั้งนี้เนี่ยก็เปิดเผยนะคะว่าปกติตนเองมีการบริจาคเลือดเป็นประจำอยู่แล้วนะคะเพราะว่าสามารถบริจาคได้4ครั้งต่อปีเพราะว่า 3-4 เดือนครั้งนะคะซึ่งครั้งนี้ถือว่าโชคดีมากที่ได้มาเที่ยวชมงานในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ของเราได้รับรู้รับทราบถึงในส่วนของพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลายๆงานเรื่องที่ตนเนี่ยไม่เคยรู้มาก่อนนะคะยิ่งตอนที่ดู มิวสิคัลเนี่ยแล้วเห็นรถโมบายสโตรกพระราชทานยิ่งทำให้ประทับใจไปใหญ่เลยเพราะว่าเคยเห็นแต่รถไปช่วยผู้ป่วยนะคะแต่ว่าไม่รู้ที่มาที่ไปจนถึงทุกวันนี้นะคะมา รู้ในงานของจังหวัดบุรีรัมย์ของเรานี่แหละนะคะเลยอยากจะร่วมกิจกรรมทำความดีถวายพระองค์ท่าน พอเดินชมกิจกรรมมาเรื่อยๆเนี่ยเห็นจุดบริจาคโลหิตก็มาลงทะเบียนบริจาคก็อยากจะขอเชิญชวนผู้ที่มีสุขภาพแข็งแรงนะคะร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงนะคะมาร่วมบริจาคโลหิตกันเยอะๆนะคะจะได้มีโลหิตสำรองไว้ช่วยเหลือผู้ป่วยให้มากๆที่สำคัญก็คือการบริจาคเลือดตั้ง แต่ละครั้งเนี่ยเป็นการสร้างเม็ดเลือดใหม่ๆที่มีคุณค่ามาหล่อเลี้ยงร่างกายทำให้ระบบการไหลเวียนของเลือดเนี่ยดีขึ้นผิวพรรณก็จะดีขึ้นนะคะเปล่งปลั่งสวยงามรูปร่างก็สมส่วนทั้งยังลดความเสี่ยงที่จะเป็นโรคมะเร็งซึ่งทราบว่ากิจกรรมในครั้งนี้จะมีไปจนถึงวันที่31 ธันวาคม 2567 เพราะฉะนั้นนะคะทุกคนสามารถที่จะแจ้ง บริจาคกันได้นะคะซึ่งก็สำหรับท่านใดที่สนใจนะคะแจ้งได้ที่โรงพยาบาลใกล้บ้านส่วนใครที่มาร่วมงานลมหายใจของแผ่นดินเฉลิมพระเกียรติก็มีที่บูธรับบริจาคถึง ในช่วง ในส่วนของการรับบริจาคได้ถึง วันที่ 30 กรกฎาคมนะคะโดยหลังจากบริจาคแล้วตนเองและครอบครัวก็จะไปเที่ยว ปราสาทพนมรุ้งนะคะในช่วงเย็นก็จะกลับมาชมการแสดงอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเมื่อวานนี้ตื่นเต้นจน ไม่ได้ชมแบบว่าจริงๆนะคะชาวต่างชาติเขาบอกว่าอย่างนั้นนะคะซึ่งก็วันนี้เนี่ย จะต้องไปดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะประกอบกับพื้นที่ที่อาจจะ ไม่ค่อยกว้างนะคะทำให้ความพยายามในการมองอาจจะเป็นเพราะพื้นที่กว้างมากเกินไปทำให้พยายามมองทุกๆอย่างที่ ล้วนแต่มีความสวยงามทั้งแสงสีเสียงการแสดงจนทำให้พลาดในหลายๆจุดไปนะคะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวพี่น้องชาวต่างชาติของเราก็จะเดินทางไปเที่ยวในพื้นที่พนมรุ้งเขากระโดงกันก่อนที่จะมาเข้างานนั่นเองนะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งงานที่ยิ่งใหญ่อลังการมากๆเลยในพื้นที่ของ จังหวัดบุรีรัมย์ของเรานะคะคุณผู้ฟังซึ่งก็ต้องบอกว่า เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ชาวจังหวัดบุรีรัมย์ของเราสร้างประวัติศาสตร์ในการจัดงานนี้ขึ้นมานั่นเองนะคะ มาดูอีกงานหนึ่งก็ยังต่อเนื่องอยู่นะคะในช่วงของการ จัดงานนะคะเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 นะคะซึ่งเมื่อค่ำคืนนี้ที่ผ่านมาก็ยังคงมีอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะที่จัดขึ้นนะคะซึ่งเมื่อวานนี้ที่ผ่านมานะคะจังหวัดบุรีรัมย์ของเราค่ะก็ได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้จัดงานสโมสรสันนิบาตเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ณ หอประชุมจังหวัดบุรีรัมย์ศูนย์ราชการจังหวัดบุรีรัมย์โดยในช่วงเวลา 18 นาฬิกานายนฤชาโคสะศิวิไลผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์นางวัฒนีโคสะศิวิไลนายกเหล่ากาชาดจังหวัดบุรีรัมย์และประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ นำคณะหัวหน้าส่วนราชการแล้วก็คู่สมรสนะคะร่วมกันชมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะจากนั้นเนี่ยก็เข้าประจำจุดที่กำหนดไว้ ร่วมกันนะคะซึ่งก็ ประกอบพิธีถวายความเคารพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ประกอบพิธีถวายธูปเทียนแพ ขออภัยค่ะ ถูกแล้วค่ะในส่วนของจังหวัดบุรีรัมย์นะคะซึ่งก็ประกอบพิธีถวายธูปเทียนแพนะคะแล้วก็เปิดกรวยกระทงดอกไม้พร้อมกับกล่าวกราบบังคมทูลถวายพระพรชัยมงคลจากนั้นนะคะดนตรีบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็ผู้ร่วมพิธีเนี่ยพระบาทที่ได้ร่วมพิธีก็ทรงกล่าว ทรงพระเจริญนะคะจำนวน3ครั้งก่อนที่ผู้ร่วมพิธีเนี่ยจะรับมอบแก้วเครื่องดื่มเพื่อดื่มถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็จะมีดนตรีบรรเลง เพลงสดุดีจอมราชาจากนั้นทุกคนร่วมฟังเพลงจากวงออเคสตราที่นำมาจัดแสดงด้วยสำหรับการจัดงานสโมสรสันนิบาตนี้นะคะก็เป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจังหวัดบุรีรัมย์ของเราได้เชิญหัวหน้าส่วนราชการหัวหน้าหน่วยงานของรัฐที่ ไม่เป็นส่วนราชการหรือรัฐวิสาหกิจประธานสภาแล้วก็ประธานสมาคมต่างๆพร้อมกับคู่สมรสร่วมพิธีด้วยโดยผู้ที่ร่วมพิธีจะต้องแต่งเครื่องแบบเต็มยศประดับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุดโดยไม่สวมหมวกโดยผู้ที่มีการประดับเข็มตราสัญลักษณ์พระบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 แล้วก็เข็มที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติสัญลักษณ์นะคะตราสัญลักษณ์เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ28กรกฎาคม 2567 นี้ด้วยนะคะซึ่งก็ เป็นงานจัดขึ้นเมื่อค่ำคืนนี้ที่ผ่านมานะคะน่าจะจัดขึ้นทั่วประเทศเลยเช่นเดียวกันนะคะซึ่งก็นานๆทีค่ะจะมีการจัดงานสโมสรสันนิบาตขึ้นนะคะ